คันนี้คือ Toyota Yaris ปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับสีขาวผ่องสว่างสดใส ไร้รอยขีดข่วน ก็ใสยันโคมไฟหน้าซะจนมองเห็นหลอดไฟฮาโลเจนภายใน ใสไปยันไฟตัดหมอก แล้วอะไรกันล่ะ ที่ต่างจาก Yaris ทั่วไป นี่ไง ชุดแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode จากศูนย์ Toyota มีทั้งสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหน้า และสเกิร์ตหลัง หล่อเท่ ดูรู้เลยนะครับว่าเป็นของแท้ พร้อมผสมผสานกับล้อแม็กจาก ที อาร์ ดี และยางโอตานิ ถ้าจะไม่ให้พูดถึงจุดเด่นของเจ้าแฮชแบ็กห้าประตูก็คงจะไม่ได้ เพราะว่ามันช่างกว้าง กว้าง พร้อมเบาะหนังสีดำที่จัดมาเต็มให้ทั้งคัน เพิ่มความหล่อเท่ด้วยการปั๊มตรายาริส คุมโทนสีดำทั้งคัน โคตรจะหล่อเท่ เท่ หล่อเท่ สำหรับตัว J กระจกปรับไฟฟ้าได้แล้ว แต่กระจกมองข้างยังต้องปรับมืออยู่นะครับ ปรับมือมันก็ง่ายอย่างนี้แหละครับ ระบบให้ความบันเทิงก็รู้ๆกันอยู่ว่าครบครันแน่นอน แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำ ไม่เชื่อลองฟังเสียงดู สัญญาณเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังใช้งานได้ปกติ เสียงปิดประตูก็ช่างไพเราะสนอหู โดยรวมแล้วถือว่านอนก็หลับ ขับก็สบาย